สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ เราจะทำไข่ม้วนกันค่ะสำหรับเด็กๆแล้วก็ทุกคนในบ้านเนาะเราจะใช้ไข่ไก่นะคะสามฟองแล้วก็จะมีเบคอนหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ มีชีสค่ะตัวนี้เป็น มอสซาเรลล่าชีสนะคะใส่เพื่อให้มันยืดนะคะเราเด็กๆเขาจะชอบก็จะมีหอมซอยเล็กน้อยค่ะเติมตกแต่งเป็นสีสันนะคะ ค่ะมาทำกันเลยนะคะ ใส่เบคอนลงไปเลยค่ะเบคอนนี่เราจะใส่นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไว้โรยตอนที่เรา เจียวไข่แล้วด้วยเนาะแล้วก็จะใส่หอมซอยลงไปนิดหน่อยค่ะที่เหลือก็จะไว้โรยตอนที่เวลาเราเราเจียวแล้วเราก็จะตกแต่งอีกทีหนึ่งค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ เพื่อความหอม ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะแต่ว่าอันนี้ของเราเด็กทานด้วยเราก็เลยใส่แค่นิดหน่อยค่ะ แต่เราก็จะใส่ชีสลงไปค่ะ ใครไม่ชอบชีสก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่แต่ถ้าใส่แล้วมันก็จะเหมือนกับว่าทำให้น่ากินขึ้นแล้วเด็กๆเขาจะชอบค่ะเวลาตัดออกมาโลม้วนแล้วมันจะเป็นเป็นก้อนๆนะคะแล้วเวลาเขากัดมันก็จะมีความยืดเนาะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำการทอดกัน อย่างลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็เรียง เบคอนอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนที่ตรงไหนไม่มีเบคอนเนาะเราเรียงไปอีก เบคอนนี่เขาจะมีความเค็มนิดหน่อยอยู่แล้วนะคะดังนั้น เวลาเราใส่เกลือต้องใส่นิดเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวความเค็มของเบคอนเขาก็จะออกมาอีก แล้วก็หอมค่ะ เพื่อให้มันมีสีสันนะคะ เราจะใส่บรอกโคลีใส่แครอทก็ได้นะคะสำหรับเด็กๆ นิดนึงนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เวลาม้วนไข่ เราก็กลับให้ให้ ด้านในเขาสุกเล็กน้อยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ค่ะ แล้วเราก็เอาขึ้นใส่จานตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกัน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทานคู่กับขนมปังนะคะ แล้วก็สลัดเล็กน้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารมื้อเช้าของเรานะคะ ไข่ม้วน แล้วก็มีขนมปังปิ้งค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ไว้สำหรับทาขนมปังมีสลัดเล็กน้อยค่ะ ไปทานกันเลยนะคะ ฝากติดตามเราด้วยนะคะไลฟ์สไตล์ไทยกีวีค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย